โอ้สกิตเทิลของโปรดเลยทำไมเราต้องเลือกการ์ดด้วยอะ มาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหน ปกติ ช้า โอ้ส่วนฉันได้กินแบบเร็ว และมีทางเดียวเท่านั้นที่กินได้แบบเร็วๆก็คือกินไม่หยุด สนุกจังเลย และฉันไม่ต้องรีบไปไหน ส่วนฉันคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วกินสกิตเทิลด้วยการแบ่งสีมันยิ่งสนุกมากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกัน โอ้อร่อยจังเลย และตอนนี้ลิ้นของฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว โอ้ดูสิสนุกจัง และยังมีอีก3สีรอฉันอยู่ ใช่ฉันคิดว่ามันสนุกมากๆทั้งสนุกและสวยด้วยพอกินแล้วกว่าหลายๆสีแบบเนี้ย ทีน่ารออะไรอยู่ล่ะกินได้แล้ว และฉันจะโยนขนม ให้ตายมันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องลองฝึกดู ไม่ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยนะอาปากกว้างๆแล้วฉันจะโยนขนมเข้าไป เป็นไอเดียที่ดีมาก รับนะ จะรีบไปไหนกัน ในเมื่อฉันมีเวลาเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมทีละเม็ดโอ้ใช่ ทีน่าลูกกวาดของเราหมดแล้ว เราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะ ใช่แล้วออสการ์เป็นสุภาพบุรุษเขาน่าใจขนมกับเรามีหลอดด้วย นี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่มอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันก็มาปฏิเสธขนมเพิ่มเหมือนกันโอ้ใช่นี่มันดีมากๆกันเลย พวกเธอทำอะไรกันขโมยลูกกวาดต่อหน้าต่อตาฉันได้ไง อ้อไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว จริงเหรอ พวกตะกะเอ้ย โอ้เย่นูเทลล่าใครๆก็ชอบกิน ครั้งนี้ฉันจะได้ช้า ส่วนฉันได้เร็ว สำหรับฉันความเร็วปานกลางก็โอเคนะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าฮะทีน่าเริ่มแล้วคงต้องใช้เวลานานเลย เอาล่ะได้เวลากินนูเทลล่าแล้ว โอ้ให้ตายเขาแพ็คมาทำไมกัน แล้วจะเปิดยังไงอะ นิ้วคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน เพราะงั้นนิ้วฉันจะไม่สกปรกเลย ทีน่าช่วยหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ ต่อไปก็ตาฉัน แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินนูเทลล่าก็คือกินด้วยนิ้วของเธอ โอ้ใช่ มันดีมากๆช็อกโกแลตบนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ ทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลย แถมยังเร็วขึ้นอีกด้วย และในความเป็นจริงเรามีสองมือ ใช่ ดูเหมือนว่าฉันค้นพบวิธีกินนูเทลล่าที่เร็วที่สุดได้แล้ว ฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดนะ ใช่ ฉันเข้าใจเธอเลย เอ้ยน่าขยแยงอะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ต่างจากเธอฉันกินเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันเริ่มกิน นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอะ ฉันมีมือ ฉันถามนายทำไมเนี่ย จริงด้วย ฉันรู้วิธีกินนูเทลล่าโดยไม่ทำมือสกปรกแล้ว เราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง ได้แล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ดีจังเลยที่เรามีโหลขวดใหญ่ด้วย แล้วมันก็เยอะมากๆ ฉันก็อยากได้นูเทลล่าเพิ่มมา ใช่แล้ว ฉันมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถช่วยให้ช็อกโกแลตของจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ มันได้ผล แปลกจังเลยนูเทลล่าหายไปไหนอะในนี้เกือบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปนิดเดียวเอง ออสการ์เป็นนายใช่ไหม เปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอะ แปลกจัง ฉันงงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ออสการ์นายทำได้ยังไง ฉันเห็นนะว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านายชอบช็อกโกแลตรสเผ็ดแค่ไหน ใส่ลงไปเลย โอ้นูเทลล่าอีกแล้ว ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้อร่อย และ ทำไมเผ็ดจังอะ ดูช่วยด้วยมันร้อนมาก เผ็ดจังเลยอะ นายจะได้รู้ขโมยช็อกโกแลตของคนอื่นต้องเจออะไร ฮะ เป็นไง
Okay.
ก็ได้ เพราะสงสารนะครั้งนี้ฉันจะช่วย ดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะ กินเลย โอ้ใช่ ดีขึ้นเยอะเลย จูลี่ ขอบคุณสำหรับนมนะ และแน่นอนสำหรับนูเทลล่าด้วย ทีน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอ หยุดมองเราได้แล้วนะ ได้เวลาที่ต้องจัดการนูเทลล่าให้เสร็จ ฉันเห็นด้วย ฉันไม่อยากรอแล้วเร็วๆเข้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ทนไม่ไหวแล้วจะทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย แบบนี้แหละ เห็นไหม เป็นยังไง กินได้ ฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้อะ เอาล่ะ ได้เวลาลองนูเทลล่าแล้ว ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน โอ้ยตื่น ออสการ์เธอยังไม่ได้ลองเลยอะ แล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะ อร่อยจัง ทีน่าเธอยังกินอยู่อีกเหรอ จูลี่มานี่เราเข้า เธอยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้โห นี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไปอะ ตีมือหน่อย โอ้โหพวกเธอ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอ เราก็ดีใจ โอ้ไอศครีมไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน ขอการหน่อยฮะ ทีนี้ฉันได้ปกติ
Okay.
ฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็ว เอาไม่นะ ฉันต้องกินไอศครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วย ฮะเธอโชคไม่ดี ตอนนี้ฉันจะได้กินไอศครีมอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ จูลี่เราเข้าฉันอยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะ แล้วช้อนอะ ฉันไม่อยากรอแล้ว ตอนนี้ช้อนเป็นของฉัน มันช่วยให้ฉันกินไอศครีมได้เร็วๆ ดูสิ มันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอะ ในที่สุดฉันจะได้กินมัน อ๋อ มันดูน่าอร่อยมาก แต่ทำไมนายถึงตัวสั่นนะ ทุกอย่างปกติดี แค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ฮะ ออสการ์ เขาถูกแช่แข็ง ทำยังไงดี ฉันมีไอเดีย ฉันมีที่เผา อ๋อ ฉันต้องการไดร์เป่าผมด่วน เร็วเข้าละลายอีกนิดเดียว โอ้ขอบคุณมากนะ ส่วนเธออยากเผาฉันได้ไงอะ จูลี่รีบกินของเธอดีกว่า ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เร็วเข้ากินได้แล้วทีนะ ส่วนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมโคนแบบดั้งเดิมให้ตัวเอง และเพื่อที่จะทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟิล โอ้ น่าอร่อยจริงๆ ดูนี่ซะก่อนสิ เป็นโคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลย ออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะ ถ้านายแตะต้องมันจะสับนาย ตอนนี้ไอศครีมของฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เอาละตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่ กินทั้งนี้ด้วย โอ้ น่ากินจริงๆ อร่อยจังเลย โอ้มันกำลังจะล้มแล้วอะไม่นะ เป็นไงล่ะน่าจะแบ่งให้ฉันบ้างฮะ ฮะทีน่าฉันจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ แต่มันมีไอติมอยู่ตลกมาก ไม่ตลกเลยนะ จูลี่แล้วเธอ ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วอะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ ต้องดื่ม อย่านะเดี๋ยวมันจะหกสยองมากเมยอะไรกันเนี่ย ทำไมล่ะ นี่คือไอศครีมของฉัน ฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ และฉันก็ชอบมันเฮ้ยจูลี่ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าสเมิร์ฟ ฉันขอเริ่มก่อนนะ โอ้พริกแดงอะ โอ้นี่มันเผ็ดสุดๆฉันไม่อยากกินมันเลย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วตาเธอ โอ้ฉันได้ขนม Kinder Surprise มันเยี่ยมมากน่ากินมาอร่อยสุดๆแบ่งฉันบ้างไม่กินพริกของเธอสิ โอ้ฉันต้องกินพริกจริงๆอะ มันน่ากลัวมากต่อให้กินกับช็อกโกแลตก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่กัดมันล่ะ ใช่แล้วมันก็กินได้ ไม่แล้วเข้ากัดเข้าไป ก็ได้จะรีบกิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ตอนนี้ฉันเหมือนกาต้มน้ำร้อนๆเลยกำลังลุกเป็นไฟ ฉันต้องมองเธอผ่านแว่นสุดพิเศษของฉัน อ๋อฉันเหมือนมังกรพ่นไฟได้ และข้างในฉันก็ลุกเป็นไฟแดงยิ่งกว่าแดง ฉันต้องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แบบนี้ค่อยยังชั่ว หมดหรือยังโอ้เยี่ยม แต่ฉันสกปรกหมดเลย ไม่เป็นไรแค่เช็ดก็ออกแล้ว เอาล่ะโอ้ไม่นะ Kinder ของฉันละลายหมดเลยอะ เธอทำอะไรกับ Kinder Surprise ของฉันเนี่ย โอ้จริงด้วยมีของเล่นสงสัยจังว่าอะไรข้างในมาดูกัน และมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆฉันชอบมันมากๆเขาน่ารักเหมือนเด็กน้อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก จุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิมขอฉันบ้างสิไม่มีทางนี่มันคือ Kinder Surprise ของฉัน ใช่มันอร่อยมากแต่เธอไม่เข้าใจหรอก มาเปิดพร้อมกันไหม โอ้น่าสนุกจังเลยเราได้ Pop It งั้นฉันจะลองก่อน ฉันได้ Pop It ที่เจ๋งมาก แต่มันทำมาจากอะไรล่ะ
What?
ฉันไม่เข้าใจเลยมันแปลกมาก ต้องลองเล่นดู แต่ว่ามันกดไม่ลงอะสงสัยจังว่าทำไม ฉันกดลงไปแรงมาก โอ้อะไรกันมันเป็นรูเลย แต่ว่ามีกลิ่นหอมมาก แถมยังรสชาติดีสุดๆ นี่ไม่ใช่ Pop It ธรรมดา แต่มันกินได้ บางทีของฉันอาจจะกินได้เหมือนกัน แต่มันกัดไม่ได้เลย แล้วถ้าด้านนี้ล่ะ เราเข้าใจแล้วนี่มันคือ Pop It ธรรมดา แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แล้วถ้าฉันจุ่ม Pop It ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันวิเศษมาก ความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลย สุดยอดสวยจัง แล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอฉันเล็กๆได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วฉันทำยังไงกับมันดีอะงั้นมาลองเล่นกันสักหน่อย โอ้แต่ว่าฉันนึกอะไรออกได้แล้ว ถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เยี่ยมเลย
What?
ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสักหน่อย แล้วฉันได้ Pop It ช็อกโกแลตที่สวยที่สุด เยี่ยม ช็อกโกแลตแช่แข็ง มันเจ๋งมาก น่ากิน วิเศษไปเลย เอาใช่ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตเหลวด้วยนะ แล้วมันจะออกมาเป็นอะไร มันดูกัน มันต้องออกมาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ ใช่แล้วล่ะดูสิ มันเจ๋งมาก อะไรเหรอ ทำไมอะให้ฉันมั่งสินะ แน่นอนว่าไม่ เสียใจจังเลยฮะ ซื้อหมอย Pop It ของเธอ และฉันจะทำอะไรสักอย่าง มันผ่อนคลายมาก ฉันสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวัน มันทั้งวิเศษและก็เพลินจริงๆ
What?
เฮ้ เอา Pop It ของฉันขึ้นมานะ นี่ไม่จะเล่นกับมันนะ เอามา ไม่ โอ้ มันขาดแล้ว ทำยังไงดีอะเราทำอะไรลงไปเนี่ยโหเซ็งสุดๆเลย เฮ้ ฉันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อะโอ้เจ๋งเธอก็สนุกได้นะ ใช่ฉันเล่นด้วย มันสนุกมาก ฉันจะเปิดก่อนนะโอ้ไม่ ฉันได้ข้าวโพดอะต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี แล้วของเธอล่ะ ฉันได้ไอศครีม เยี่ยมเลย เธอได้ข้าวโพด แต่ฉันแบ่งไอศครีมให้เธอได้นะ อยากได้ไหม เธออยากกินหรือเปล่า อยากสิแน่นอน ฉันอยากกินอ๋อฉันล้อเล่นนะ แน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอก แต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลย มันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลต มันอร่อยมากๆเจ๋งไปเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ ต่อไปจะเอามา2 อัน แล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกัน เยี่ยม อะไรจะดีกว่าไอศครีม1 อันล่ะ ก็ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต2 อันไง นี่มันน่ากินมาก ฉันรักมัน ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันกินหมดแล้วล่ะแต่ว่ายังเหลืออีกไหม แต่ นี่แบ่งฉันบ้างสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละฉันสามารถกินไอศครีมสุดท้ายของเธอได้ ส่วนเธอก็แข็งอยู่ตรงนั้นไปนานๆนะส่วนฉันก็ได้ไอศครีมได้ช็อกโกแลตและกินอย่างมีความสุขเลย นี่มันน่ากินมาก นี่มันดีสุดๆเป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำยังไงกับเธอดีอะ เอาล่ะฉันควรละลายเธอ ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำมันแล้วเพราะว่าฉันกินหมด โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ไม่นะไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนเธอกินใช่ไหม งั้นตอนนี้กินข้าวโพดเธอซะ
Okay.
แน่นอนฉันกินข้าวโพด ตอนนี้มันดูไม่น่าขยะเท่าไหร่หลังจากกินไอศครีมแสนอร่อยไปแล้วอะ แต่ไม่ล่ะมันยังน่าขยะแขยงอยู่ดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วฉันแค่ต้องเขย่าข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็จะได้อะไรนั่นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้วแต่มันข้าวโพดสิต้องการ ฉันจะมันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แน่นอนมันจะเป็นป๊อปคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เจ๋งมันเป็นตัวเข้ามาในปากฉันเลยอะ อร่อยมาก และตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ดไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาเท่านั้น เพราะยังมีช็อกโกแลตจากน้ำพุอีกด้วย ใช้กระบวยตักขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถังเลอะเทอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว เยี่ยมมาก อร่อยจัง อะไรเหรอ แบ่งฉันบ้างสิแค่นั้นเดียวก็ได้นะ ฉันจะรับฉันรอรับอยู่แล้วเข้าฉันรออยู่ แล้วเข้า
Hey!
รับนะถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะ อีกขออีกโอ้ยไม่ยุติธรรมเลย อย่าดึงนะ ป๊อปคอร์นห่อหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกด้วย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวโคคาโคล่ามันสวยมากแล้วเธอล่ะน่าสนใจจัง โอ้ยมันคือบรอกโคลี่อะน่าขยะแขยงสุดๆไม่อร่อยเลยสักนิด โคคาโคล่าที่รักของฉัน นี่ขอฉันบ้างสินะไม่มีทาง ฉันดื่มเองให้หมดขวดเลย แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด้วย งั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลตแล้วมันจะได้โค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะ
Uh-huh.
เอาไม่นะมันหกหมดเลยอะไรกันเนี่ยตอนนี้ฉันสกปรกหมดแล้วอะแต่ว่ามันอร่อยอยู่ดี ใช่มันอร่อยมาก ถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดี แต่ยังไงก็เจ๋งมาก ขอฉันสักคำสิได้ไหม ไม่ไม่ไม่กินบรอกโคลีของเธอสิ แค่กินก็น่าขยะแขยงแล้ว บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดียังไงก็ไม่อร่อย ให้ตายเถอะ มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้วไม่พอกันทีขอบคุณฉันอิ่มแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะรีบกินแล้วเข้า ฉันคงต้องทนกินบรอกโคลีเหม็นๆกับช็อกโกแลตให้หมดสินะ โอ้ให้ตายดูสิ เออมันแย่มากฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นผักเหม็นเขียว โอ้ยฉันรู้สึกแย่ชะมัด เออ เธอตลกจังโอ้ไม่นะฉันจะเป็นลมเพราะกินตดนั่นนะ ใช่มันเพราะบรอกโคลีอะ ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเคงั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้วเธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วหวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้นฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ เออ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ มาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มาแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอเจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมากกุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆและฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ๋อแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เอง คริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วยฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอพอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ แล้วมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไปทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มันมีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้วเร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวเธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ โอ้สุดยอดไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึงแล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอแปลกจังเลยมีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้มันอยู่ในนี้จริงๆเอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลยเราทำได้เอาไปจากที่นี่กันเปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้มันได้ผล เย้ออกจากที่นี่กันเถอะ